กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เราได้รวบรวมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังจากที่วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันในศึกเนชั่นลีก 2023 เป็นการแข่งขันในสนามที่ 2 เกมแรก พบกับทีมชาติเยอรมัน ทีมที่อยู่ในอันดับที่ 12 ของโลก เซตแรกสาวไทยดูจะเครื่องร้อนช้าไปสักหน่อย บอลแรกยังไม่เข้ามือ เปิดโอกาสให้คู่แข่งที่เน้นเสิร์ฟหนัก ทำแต้มทิ้งห่างจนมาถึงแต้มที่ 22-20 เยอรมันทำได้ดีกว่าในช่วงปลาย ปิดเซตไปได้ก่อน 25-20 เซตที่ 2 ไทยยังแก้ปัญหาบอลแรกไม่ได้ แถมเยอรมันมาทุกทิศทุกทาง เสิร์ฟดี บล็อกแน่น มีทีเด็ดที่บอลเร็วอีก ทำแต้มไล่ฉีกเอาชนะเราไปได้อีก 25-13 ในเซตที่ 3 ไทยหลังชนฝาต้องพยายามเร่งฟอร์ม บอลแรกทำได้ดีขึ้น เข้าสูตรบอลหลอก โดยวิภาวีสีทองได้ตบทำแต้มให้ไทย เอาชนะไปได้บ้าง 25-19 ไล่ตามมาที่ 1-2 เซต ขณะที่เซตที่ 4 สูสีมากๆ ไล่จี้กันสุดๆ ทำคะแนนเสมอกันที่ 21-21 22-22 แต่เยอรมันมาได้บล็อกช่วงสำคัญขึ้นแมตช์พอยต์และปิดเกมไปได้ 25-23 จบเกมเยอรมนีเอาชนะไทยไปได้ 3-1 เซต 25-20 25-13 19-25 และ 25-23 ไทยเปิดสนามที่ 2 ได้ไม่ดี ประเดิมแพ้ในเกมแรก โดยโปรแกรมในนัดต่อไปไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกาวันที่ 16 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืน ก็คือเที่ยงคืนของวันนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่คนแรกครับบอกว่า เล่นกันได้สนุกสูสีมากๆ ไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะเล่นได้ดีขนาดนี้ น่าเสียดายที่เยอรมันทำได้ดีกว่า แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับให้ได้ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ไม่เป็นไรพวกเธอทำได้ดีแล้ว ประสบการณ์ในเกมนี้จะสอนให้พวกเธอสู้ในเกมต่อๆไป ครั้งหน้าจะทำได้ดีกว่านี้ ส่วนเยอรมันพวกเธอสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แม้ในเกมจะสูสีกันมากก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า เนื่องจาก time zone ของบราซิลมันแตกต่างกันถึง 180 องศา เมื่อเทียบกับไทยและเวียดนาม ดังนั้นสมรรถภาพทางร่างกายที่ลดลง มันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อนักกีฬาที่อาจจะยังปรับสภาพร่างกายไม่ทัน แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาครับบอกว่า ในบางสถานการณ์ที่มีการเล่นบอลเร็ว จะต้องปรับปรุงรูปแบบการเล่นอย่างหนัก เพื่อทำลายบอลแรก ในช่วงปลายเซตที่ 4 เยอรมนีเริ่มโจมตีหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้เล่นของไทยหมดแรง ดังนั้นจึงพ่ายแพ้ไปในที่สุด คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาครับบอกว่า ฉันภูมิใจในตัวสาวไทยแทนคนไทยจริงๆ ทีมไทยเรียนรู้ที่จะแพ้ชนะในเกมการแข่งขัน พวกเธอไม่เคยย่อท้อและมองไปยังเกมต่อไปอย่างมีความหวังเสมอ น่าชื่นชมมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ในเซตที่ 2 ดูเหมือนว่าทีมไทยจะง่วงนอน จะสู้ยังไงต่อไป โอลิมปิกดูจะไกลเกินเอื้อมซะแล้ว ส่วนการติดท็อป 8 ของ VNL ในครั้งนี้แทบจะมองไม่เห็นทางเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ทีมไทยก็ทำผลงานได้อย่างดี แต่เยอรมนีแก้เกมบล็อกของไทยได้ แถมเยอรมันก็ขึ้นบล็อกได้ดี เพราะผู้เล่นสูงใหญ่กว่าทีมไทยอยู่มาก คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า โอกาสของทีมไทยในเกมที่เหลือนั้นยากจริงๆ เพราะทีมอย่างอเมริกาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเซอร์เบียเองก็ต้องการชัยชนะเอามากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า time zone ของบราซิลมันแตกต่างจากอาเซียนหลายชั่วโมง ดังนั้นตัวแม่ของไทยจึงดูง่วงนอนมากไปหน่อย คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ทีมไทยนั้นพยายามเต็มที่แล้วที่จะเล่นในเกมของตัวเอง ส่วนเยอรมันนั้นก็แก้สถานการณ์ได้ดี และมีจิตใจที่เข้มแข็งในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และก็ผ่านมันมาได้ทำให้คว้าชัยชนะมาได้ก็เท่านั้นเอง คนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เมื่อฉันได้รู้ผลการแข่งขันแล้วถึงกับหงายหลัง โดนบล็อกขนาดนั้นสู้ไปก็เหนื่อยเปล่า เหนื่อยใจจริงๆ โอลิมปิกคืออะไร มันไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย คนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่า ต้องยอมรับว่าในวันนี้นั้น สาวไทยเจองานที่ยากลำบาก ผู้เล่นของเยอรมนีมีร่างกายที่สูงใหญ่ แต่มีความคล่องตัว ทีมไทยก็สู้ได้อย่างยากลำบาก ซึ่งเยอรมนีมีทีเด็ดที่บอลเร็ว ซึ่งต่างจากทีมในยุโรปทีมอื่นๆ แต่ฉันก็คิดว่าทีมไทยนั้นทำได้ดีมากๆแล้วในวันนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ในเซตที่ 1 และ 2 ทีมไทยทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า เกมวันนี้นั้นน่าเสียดายแทนสาวไทยจริงๆ แต่ทีมเยอรมันก็เล่นได้ดีและแข็งแกร่ง ดุดัน จริงจัง และไม่ประมาททีมไทยเลยแม้แต่น้อย ลูกเกมของเยอรมันถึงได้ออกมาดีแบบนี้ คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาครับบอกว่า นึกว่าไทยจะชนะเยอรมัน 3-1 เซต แต่ใครจะคิดแล้วว่าเยอรมันจะเอาชนะไทยไปได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ ทีมไทยไม่ค่อยมีสมาธิ และความมุ่งมั่นมากนัก มันดูฉาบฉวยเกินไป ผลการแข่งขันเลยไม่เป็นใจให้กับพวกเธอ ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า วันนี้ทีมไทยเล่นได้สุดยอดจริงๆ รูปเกมถือว่ายอดเยี่ยม แต่บอลแรกของไทยวันนี้ไม่มาจริงๆ ทุกอย่างเลยดูยากลำบากไปหมด คนต่อมาครับได้บอกว่า ก่อนการแข่งขัน ฉันคิดว่าสาวไทยจะทำได้ดีกว่านี้ มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะไปได้ แต่พอเริ่มเกมทุกอย่างก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด สาวๆของเยอรมันนั้นแข็งแกร่งจริงๆ ทำให้ฉันรู้สึกผิดคาดเล็กน้อยที่ทีมไทยต้องพ่ายแพ้ในวันนี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาครับบอกว่า ทีมไทยแพ้ในวันนี้ทำให้แทบจะหมดโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไป เพราะอีก 2 เกมหลังจากนี้ต้องเจอกับทีมอย่างอเมริกาและเซอร์เบียที่แข็งแกร่งกว่าทีมไทยอยู่มาก ต้องมาดูกันว่าทีมสาวไทยจะสร้างเซอร์ไพรส์ในเกมที่เหลืออยู่ได้หรือเปล่า ความคิดเห็นสุดท้ายครับของแฟนวอลเลย์บอลบอกว่า ในความคิดเห็นของฉัน ทีมไทยนั้นทำได้ดีกว่าเยอรมัน แต่ก็อย่างที่เห็นพวกเธอออกสตาร์ทใน 2 เซตแรกได้ไม่ดีเอาเสียเลยทำให้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และไม่สามารถแก้เกมได้ทัน และแพ้ไปในที่สุด ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกันสำหรับโปรแกรมในนัดที่ 2 ในวันที่ 16 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืน ก็คือเที่ยงคืนของวันนี้จะพบกับทีมชาติอเมริการวมเป็นกำลังใจให้สาวไทยของเราด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ